จะไปใครกันอ่ะ เฮ้ย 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 ฮะ เฮ้ยฮะ ฮะ ส่วนเสียง
พี่ใหญ่
ส่วนเสียงฮะ ส่วนเสียง
พี่ใหญ่ ทำไมทำแบบนี้
ถ้าไม่ทำแบบนี้เจ้าจะออกมาเหรอ หลังจากที่เจ้าช่วยเราเมื่อครั้งก่อน ข้าก็รู้แล้วว่าเป็นเจ้าคอยติดตามเราอยู่ แรกๆข้าก็ไม่ค่อยมั่นใจนะ แต่เมื่อครู่พอรู้ว่ามีคนตาม ข้าก็มั่นใจว่าต้องเป็นเจ้าแน่
อ๋อ <laughs> เจ้าก็เลยใช้อุบายล่อส่วนเสียงออกมาใช่ไหม
ข้าก็หนีไปแล้ว ล่อเอามาอีกทำไม
ถ้าเจ้าอยากหนีจริงอ่ะ ข้าจะล่อเจ้าได้เหรอ
ส่วนเสียง ส่วนเสียง ส่วนเสียง
อย่าเข้ามาใกล้ข้านะ
ส่วนเสียง ข้าคิดถึงเจ้านะข้าคิดถึงเจ้า
กลับไปเถอะ ท่านมีพี่ข้าเคียงข้างแล้ว ข้าวางใจ ท่านเองก็คงพอใจ
ส่วนเสียง ข้าสนใจแต่เจ้าเนี่ย คนที่รักก็คือเจ้าเท่านั้น
แล้วพี่คะล่ะ ท่านจะทำยังไง ตลอดเวลา นางทุ่มเทเพื่อชาวยุทธ ทุ่มเทเพื่อท่าน ยอมแบกภาระอันหนักอึ้งเอาไว้ ถึงกับยอมตายเพื่อทุกคน แล้วก็ยอมตายเพื่อท่าน แต่ไม่มีใครทำเพื่อนางเลย แม้แต่ท่านก็เถอะ ถ้านางเสียคนที่รักไป ย่อมไม่ยุติธรรม ก็ยอมไม่ได้หรอก ก็ยอมไม่ได้เด็ดขาด